ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ราชบุรีและคลิปนี้เราจะไป พักกันที่สวนผึ้งนะคะ แต่บอกเลยว่าบรรยากาศที่เนี่ยคือสวยแบบนี้ สวัสดีเมืองราชบุรี ที่ไม่เห็นข้างนอกเลย ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ราชบุรีและคลิปนี้เราจะไป พักกันที่สวนผึ้งนะคะ ทุกคนไปดูที่พักใหม่ล่าสุดที่วิวเขาแบบคือสวยมากๆ ไปเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ราชบุรีเมืองแห่งโอ่ง โอ่งอยู่ไหนโอ่งอยู่นู่น ไปค่ะ ถึงแล้วจ้าที่พักของเราในคืนนี้ก็คือสวนผึ้งIGLOO นะคะ ที่ใครหลายๆคนบอกว่าที่นี่เป็น ที่ดินแดนแห่งเทเลทับบี้ แต่ว่าเมื่อปอปอมาเทเลทับบี้เจอฝนอีกแล้ว คือตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยไปอย่างเบาบางนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าบรรยากาศที่เนี่ยคือสวยแบบนี้ แต่เราอะคาดหวังว่า เราจะเจอแบบแสงแดดที่กระทบ แสงสีขาวโอ้ยไม่ใช่สิ เรา โอ้ยฝนตกขอวิ่งเข้าห้องก่อน คือไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ก็คือเช็คอินแล้วนะคะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่า เราได้ห้อง9ซึ่ง ก็น่าจะเป็นห้องนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องกันก่อน คือฝนตก คือเขาก็ ล็อกห้องเอาไว้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายห้องนอกกัน คือเราอะดูรูปถ่าย ว่า มันจะอุ๊ย ห้องเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือวิ่งเข้ามาโดยที่ไม่ใช่แหละ เขาบอกว่าห้อง9 <laughs> ไม่ใช่เข้ามาแล้วเจอคน คือเราอะคาดหวังไว้ว่าเราจะมา ดูพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีส้มอะไรแบบนี้ แต่มาถึงคือฝนตก แล้วก็เหนื่อยวิ่งเข้าห้อง อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในห้องนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นพร้อมๆกัน นี่จ้า ก็จะมีเตียงนอนเข้ามาเป็นแบบนี้เข้ามาก็คือเหมือนแบบเป็นอุโมงค์ บ้านหินอิกลูประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ เตียงขอทดสอบเตียงหน่อยเถอะ หนึ่งสอง อุ้ยโอ้โหเตียงแบบ เด้งอะเตียงสปริง มีต้นคริสต์มาสแบบนี้ด้วยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะทุกคนบรรยากาศเป็นแบบนี้ มีไม่ได้แยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนเนาะแต่ก็คือห้องน้ำไม่แคบ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะก็ไม่ต้องกลัวหนาวกัน แต่เรามาในช่วงที่มันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่ว่า น้องก็คือ ฝนตก <laughs> อะไรอย่างงงใจมาก แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้นะคะ ที่มองออกไปข้างนอกได้ คือเราก็จะทำอะไรไม่ได้ แล้วเราก็คงจะออกไปไหนไม่ได้ก็เลยคิดว่าคือที่นั่นเขามีอาหารร้านอาหารอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ร้านคาเฟ่ ซึ่งมันก็สะดวกสบายเหมาะกับการที่ ฝนตกแบบนี้แล้วไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวขอเก็บของกันก่อนนะคะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ท้องฟ้าครึ้มมาก ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเดี๋ยว เราค่อยถ่ายรูปกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน วันนี้ขอเก็บของก่อนนะคะแล้วก็ ไปเจอกันที่ร้านอาหารไป แล้วคือไม่เข้าใจว่า มันเป็นเพราะฉันหรือมันเป็นเพราะอะไร ทำไมช่วงที่มา หรือว่าไปที่ไหนแล้วบรรยากาศชอบเป็นแบบนี้ กลัวเราร้อน หรือว่าอะไร อ๋ออยากได้แสงแดดอยากได้พระอาทิตย์ตกซึ่งตอนที่ปอดูรูปพระอาทิตย์มันจะตกฝั่งนู้นมั้งคะฝั่งนู้นอะ แต่ตอนนี้คือ ครึ้มมากแล้วก็ฝนปล่อยปลาย อ๋อ อยากได้รูปสวยๆที่เขาถ่ายกันแบบทุ่งเทเลทับบี้แต่ว่าตอนนี้ปีป่นมาก ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก รอในห้องแล้วก็ เดี๋ยวจะไปกินข้าวค่ะ เพราะว่าจะยืนตากฝนก็ ไม่ได้นะ <coughs> เศร้า ไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เราค่อยมาถ่ายรูปกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน เพราะว่าณปัจจุบันนี้ 5 โมงจะครึ่งแล้ว น้องก็ไม่ส่องแสงแดดใดๆให้กับเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปกินอาหารกันค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะมีร้านอาหารของเขาด้วย ชื่อว่า The Feb Restaurant ใช่ไหม <laughs> รู้ว่าชื่อร้าน The Feb นะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นร้านคาเฟ่ชื่อว่าร้าน No Name เนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศร้าน ชิลๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งทานอาหาร เขามีทั้งโซน outdoor เนาะ แล้วก็โซนห้องแอร์นะคะ ก็สามารถเลือกทานได้ ขอประทานอภัยในความที่จองชื่อที่พัก แล้วก็ยังพูดที่พักเขาผิด ชื่อที่พักของเขาชื่อว่า สวนผึ้งอิกลู นี่ค่ะ คือป้ายที่ชื่อที่ถูกต้องคืออิกลู ขออภัยค่ะ ขอโทษด้วย พูดไปตลอดเกือบทั้งทริปแล้ว <laughs> เอาใหม่นะ เรามาพักกันที่สวนผึ้งอิกลู เหมือนชาวเอสกิโม เอสกี เอสกี อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวสดนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเป็นแบบนี้เลย น้ำส้มคั้นสดแบบนี้จ้า มีเนื้อส้มตกแต่งแบบเป็นชิ้นแบบนี้เลย นี่ ด้วยความที่น้ำมะพร้าวเขาเป็นแบบมะพร้าวสดเนาะ เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งแบบนี้ แล้วก็ให้น้ำเชื่อมมาด้วยนะคะ แต่ส่วนตัว กินไม่เหมือนคนอื่นกันแหละ ขอเถอะ ขอกินแบบนี้เลยได้ไหมแล้วแบบเนื้อมะพร้าวเขาก็ให้มาเป็นแบบนี้อ่ะ อร่อยหอม ด้วยความที่เขาเป็นร้านอาหารเนาะ ก็จะมีทั้งอาหารแบบอิตาเลียน แล้วก็อาหารไทยก็มีค่ะ แล้วก็เมนู signature ที่ปอสั่งไปก็จะเป็นนี่จ้า ไส้กรอกเยอรมันย่าง เป็นไส้กรอกหมู 6 ชนิด 6 รสชาติ เราอยากลองเขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูที่ recommend ราคาก็ไม่แรงนะ 395 บาท ขาหมูเยอรมัน 495 อันนี้ถือว่าเป็นราคาแบบทั่วๆไปเนาะ และอาหารก็คือมาพร้อมมากๆ เราสั่งมา 4 เมนูนะคะทุกคน จะเป็นไส้กรอกย่างเนาะ เป็นตัวสปาเกตตี้ทะเล แล้วก็เป็นตัวสลัดญี่ปุ่น แล้วก็เป็นไก่มุมโปรดนะคะ มากินกันเถอะ คือหน้าตาแบบดูดิ ดูหน้าตาน้อง จะลองชิมทุกชนิดก็คงจะแบบ คลิปนี้ก็คงยาวเป็นหางว่าว และน้ำซอสอ่ะ เขาไม่ได้น้ำซอสเนาะตัวซอสอ่ะเขาเสิร์ฟมาจะมีซอสพริกซอสมะเขือแล้วก็มัสตาร์ดแล้วก็มีของดอง มะเขือ ก็คือดี เนื้อเขาย่างกำลังดีอ่ะ ไม่ได้สุกมากมันก็ไม่ได้แข็ง แล้วก็หอม เอาจริงนะเราไม่รู้เลยอะว่าแต่ละอันคือไส้กรอกอะไรบ้าง รู้อย่างเดียวว่าอร่อย ชอบความไก่ เขาห่อฟอยล์แบบนี้มาให้ด้วยจ้า ก็คือไว้ให้เราจับมันจะได้ไม่เปื้อน แล้วก็เหมือนเขาหั่นมาเป็นส่วนปลายแล้วอะ ซึ่งไก่ข้างในก็คือสุกข้างนอกกรอบข้างในเนื้อสุกนุ่ม อร่อย สมชื่อว่าเป็นไก่มุมโปรด อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ อร่อยสปาเกตตี้ไม่เผ็ดมาก เป็นพลังที่เมาทะเล รสชาติคือดีอ่ะ รสชาติคือดีมาก ไม่เผ็ดมาก เราจะไม่กินโชว์แล้วเราจะกินจริงจัง แล้วเราก็จะนั่งชิล จนกว่าแบบแสงพระอาทิตย์จะตกดินหายไปซะหมด แล้วเราก็จะไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ รอลุ้นว่า วันพรุ่งนี้ ขอให้ฝนไม่ตก ขอให้มีแสงแดดที่สวยงาม ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆเถอะ เราเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สวัสดียามเช้ากับแสงพระอาทิตย์ คำขอพรเมื่อวานเราได้ผลนะคะทุกคนคือเช้ามาฝนไม่ตกจ้า ก็คือเป็นแบบนี้ และอันนี้ก็คือ เราได้จองอาหารแล้วตอนจองเขาก็จะถามว่าเราจะทานอะไรนะคะทุกคนเราจริงๆอ่ะเราเลือกเป็นข้าวผัดหมูแต่ว่าแค่เขียนผิดเฉยๆก็จะเป็นบัตรแบบนี้นะคะ ก็แจ้งเขาไปเรียบร้อยนะคะแล้วเขาก็จะถามเราว่าเราจะกินกี่โมงอะไรยังไงเนาะ เฮ้ยไปกินข้าวกันเถอะบอกเลยว่า เช้านี้บรรยากาศดีมาก สวย คือที่เนี่ยพอมีแสงพระอาทิตย์ มันสวยมากๆทุกคน ถึงแม้ว่าไม่มีแสงพระอาทิตย์อะมันอาจจะถ่ายรูปแล้วครึมๆนิดนึงเนาะเมื่อวานตอนเย็น แต่ก็สวยเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะว่าบรรยากาศที่นี่คือสวยมากๆเฮ้ย ดีต่อใจ เดี๋ยวชะอุ่ม แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อว่าตอนกลางคืนอ่ะ ก็คือบรรยากาศลมเย็นดี ชิลเวอร์ และอาหารเช้าก็คือมาแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่า หน้าตาน่าทานมากแบบจัดหนักจัดเต็ม อันนี้คือเมนูข้าวผัดที่ปอสั่งไปนะคะ แล้วก็คือจะมีสลัดชามใหญ่อยู่ตรงหน้าแบบนี้ มีเซตขนมปังที่แบบปิ้งย่างเรียบร้อยพร้อมคำว่า Morning จ้า แล้วก็เซตผลไม้แบบ หรูหราไฮโซไม่เหมาะกับเราเลย <laughs> คือเขาจัดได้ดีมากๆเลยนะทุกคน ของเต็ม เครื่องเคียงก็คือมีอย่างนี้ เครื่องเคียงเหรอ มีแยมนะทุกคน ไม่รู้ว่าแยมอะไรบ้าง มีเนยให้ มีน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ให้ น้ำก็คือมีชาให้ด้วยจ้า เสิร์ฟมาเป็นกาแบบนี้ แล้วก็มีน้ำแบบนี้ที่เป็นน้ำหมักไหม <laughs> ที่เขาบอกว่าทานแล้วช่วยระบายได้ดี แล้วก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ มีนมที่ทานคู่กับซีเรียลแบบนี้ด้วย มือเราน่าจะบาง <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวคว่ำอีกพอ ไป เดี๋ยวเราทานข้าวกันเถอะ เขาใช้เป็น น้องเลมอน <laughs> ก็บีบกันไปจ้ะ เป็นมื้อเช้าที่บอกเลยว่าอิ่ม น่าจะต้องอิ่มแล้วแหละ ถ้าไม่อิ่มก็ ไม่น่าเลี้ยงได้แล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าที่เขาทำอาหารรสชาติแบบ กินง่าย อร่อยด้วย รสชาติไม่ได้แบบ เค็มหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้กินยากเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปร้านคาเฟ่กันต่อนะคะ เป็นคาเฟ่ป่าสน ลืมชื่อเขา เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไป search อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกัน และพอแบบเริ่มสายก็คือแดดแรงมาก คราวนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะไม่มีแดดเพราะว่า เกิน และเดี๋ยวเราก็จะเก็บข้าวของกลับกันนะคะ ไปจ้า กลับบ้านแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะไปต่อกันที่ร้านคาเฟ่ค่ะทุกคน อย่าไปเจอกัน เก็บของก่อน บรรยากาศดีมาก